วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องไม่ใช่เรื่องบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตนะคะแต่จะเป็นการเล่าเรื่องราวของอมราวตีค่ะ ซึ่ง เรื่องราวของอมราวตีเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ได้รับการร่วมมือกัน สามฝ่ายนะคะก็คือทาง Museum Siam แล้วก็ ทาง บริษัท ทางทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนะคะแล้วก็ทาง บริษัท บานาน่าสตูดิโอค่ะก็ทั้งสามบริษัทนี้ก็คือร่วมมือกันแล้วก็ได้เชิญ รอมแพงนะคะมาช่วยเล่าเรื่องราว ประวัติศาสตร์ของที่ตรงนี้นะคะ ผ่านเรื่องราวของอมราวตีค่ะ ซึ่ง การ เขียน เรื่องราว อิงประวัติศาสตร์นะคะก็จะ มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของการหาข้อมูล ก็คือต้องหาข้อมูลก่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็จะมีการประชุมนะคะก็ ก็ กำลังถกเถียงกันนะคะในตอนแรกว่าว่าจะเริ่มเล่าในช่วงยุคสมัยไหนดีนะคะซึ่งพอหลังจากผ่านการ ประชุมแล้วก็ดูจากหลักฐานที่ที่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรรณิกาเป็นคนนำเสนอมานะคะก็ พบว่า สิ่งที่น่าสนใจก็คือจะเริ่มตั้งแต่สมัยอยุธยา ดังนั้นอมราวตีก็จะเล่าเรื่องราวของอยุธยา กรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์นะคะจนถึงยุคปัจจุบันเลยค่ะ ซึ่งตัวอมราวตีเนี่ยนะคะจะ เป็น เหมือนแอนิเมชันนะคะที่ที่จะเอาไปนำเสนอในนิทรรศการ รถไฟฟ้าใต้ดินก็คือ รถไฟฟ้าใต้ดินสนามชัยแห่งนี้นี่เองนะคะแล้วก็ ตัวอมราวตีเนี่ย คือในการเขียนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ก็จะมีการนอกจากหาข้อมูลทางด้านเอกสารแล้ว อย่างเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยจะใช้ข้อมูล ตามไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์แล้วก็ เป็นข้อมูลที่นำมาจากเอกสารชั้นต้นหรือว่าเอกสารที่ นักประวัติศาสตร์ในยุคสมัยนี้ได้ได้ถกเถียงกันบ้างแล้วนะคะ ส่วนอมรวตีเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวนอกจากที่จะนำมาจากเอกสารแล้วนะคะก็จะ เป็นการเล่าเรื่องราวที่ใช้ตัววัตถุโบราณเป็นสารตั้งต้นก็ว่าได้นะคะ ซึ่งการ สร้างพล็อตเนี่ยก็ก็จะคล้ายๆกันก็คือใช้ไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์แล้วก็แทรก แทรกวัตถุโบราณแล้วก็เพิ่มเรื่องราวของผู้คนที่อยู่ในยุคสมัยนั้นนะคะเป็นการเล่าเรื่องราวของของประวัติศาสตร์ของพื้นที่โดยทั่วไปเลยค่ะแล้วก็ นอกจากที่จะสร้างเป็นเป็นพล็อตก่อนนะคะในในในการสร้างเรื่องราว เป็นเรื่องสั้นนะคะก็จะมีการ สร้างเขาเขาเรียกว่า character ตัวละคร คือการเขียนนิยายหรือว่าการเขียนเรื่องสั้นเนี่ยถ้า character ของตัวละครชัดมันก็จะทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยเป็นไปอย่างมีรสชาติมากขึ้นตัวอมรวตีนี่ก็เช่นกันก็จะมีการสร้าง character character ของตัวละครนะคะ สร้าง character ของตัวละครออกมาเพื่อ เป็นการเล่าเรื่องเริ่มต้นว่าอมราวตีเนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็คือตัวอมราวตีเนี่ยเป็นเหมือนคนที่เป็นอมตะ นะคะ ซึ่ง จะมีหินของเรื่องราวนี้นะคะซ่อนอยู่ก็คือจะจะไม่ได้ใส่ลงไปในเรื่องราวของในในเรื่องราวของเรื่องสั้นนะคะแต่ว่าจะเขียนแยกต่างหากเป็นการ บอกถึง character ของตัวละครตัวอมราวตีนี้ก็ จะย้อนไปถึงยุคสมัยที่ ยังมีพระจักรพรรดิ คือย้อนไปประมาณหลายพันปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็เป็นพระจักรพรรดิที่เชื่อในเรื่องของยาอมตะ อันนี้คือคือเป็นความคิดเป็นทางเป็นจินตนาการของตัวรอมแพงเองนะคะซึ่งตัวอมราวตีเนี่ยเป็น หนึ่งในเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเด็กๆหนุ่มๆสาวๆที่พระจักรพรรดิส่งมาเพื่อตามหายาอายุวัฒนะเพื่อเอาไปให้ท่านแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีพวกที่เป็น ฝ่ายตรงกันข้ามที่ตามไล่ล่าเพื่อไม่ให้ไม่เพื่อแย่งชิง ตัวยา อายุวัฒนะนี้ ซึ่งก็ตัวกำเนิดอมราวตีที่เป็นอมตะก็เกิดขึ้นจากตรงนี้นี่เองก็คือ พอโดนไล่ล่าใกล้จะตายก็ไม่อยากให้ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยต้องไปกินยา อายุวัฒนะนะคะก็ไม่ได้ไม่ไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามได้ได้รับไปก็เป็นคนที่กินยานั้นแทนนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะจำเรื่องราว ก่อนหน้านั้นไม่ได้เลย เขาก็จะซึมซับความรู้ผ่านกาลเวลานับพันพันปีจนมาถึง เขาก็จะเดินทางไปทั่วโลกนะคะ เขาจะเดินทางไปทั่วโลกแล้วก็จะมาจอด พักอยู่ที่อยุธยานะคะที่บางกอกนะคะในสมัยอยุธยา ก็จะมีการ เล่าเรื่องราวของ อมราวตีที่พบปะกับผู้คนในยุคสมัยต่างๆในตอนแรกนั้นทางทีมงานนะคะเขาก็อยากที่จะให้รอมแพงนี่เขียนสคริปต์แล้วก็ให้เป็นตัวคนแสดงนะคะซึ่งก็ พอ ผ่านการเขียนสคริปต์ ต่างๆนี้มาแล้วนะคะก็ ก็ได้ผลสรุปว่าถ้านำมาเป็นตัวละครที่เป็นคนแสดงเนี่ยมันจะไม่ ไม่สะดุดตาเวลาที่อยู่ในหน้าจอก็จะไม่มีความแตกต่างไม่มีความไม่มีจุดเด่นที่ทำให้เด็กๆอยากที่จะเรียนรู้นะคะก็สรุปสุดท้ายก็เลยมากลายเป็น ตัวแอนิเมชันซึ่ง เป็นลักษณะของการเลียนแบบภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งก็จะได้รับ การ ร่วมมือกันนะคะกับคนวาดก็คือคุณนิชานะคะ คุณนิชาก็จะเป็นผู้วาดซึ่งคุณนิชาเนี่ยจะจะเป็นนักวาดที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะก็จะรับบทในการวาด เ, เรื่องราวของอมราวตีออกมาเป็นแอนิเมชัน ในส่วนของบทก็เลยจะต้องลดทอนออกไปแล้วก็ใส่เป็นเป็นเหมือนคำบรรยายออกลงไปนะคะซึ่งใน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 ส่วนนี้นี่ จะต้อง ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะระหว่างในการทำเนี่ยก็คือ การศึกษาการแต่งกายในยุคสมัยต่างๆตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยา กรุงธนบุรีจนมาถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นและรัตนโกสินทร์ในลำดับถัดไปนะคะ ซึ่งลักษณะของการเล่าเล่าเรื่องราวเนี่ยก็จะไล่ตามไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์โดยการเ เริ่มจากป้อมบางกอก ที่ วิทยากรท่านอื่นๆเคย พูดเคยกล่าวถึงไว้แล้วนะคะคือคือป้อมบางกอกนี่เป็นป้อมที่สมเด็จพระนารายณ์ยกให้กับฝรั่งเศสโดยผ่านทางพระยาวิเชยน ซึ่งเหตุผลในการที่ป้อมบางกอกถูกยกให้กับฝรั่งเศสเนี่ย ก็มีนักวิชาการหลายท่านสันนิษฐานต่างๆนานามากมาย มีทั้งคำสันนิษฐานที่สำคัญที่สุดก็คือในการที่นำเอาฝรั่งเศสเนี่ยอำนาจของฝรั่งเศสมาคัดทานกับฮอลันดานะคะก็เลยทำให้ ต้องยกป้อมบางกอกนี้ให้เป็น ที่อยู่ของกลุ่มทหารฝรั่งเศส ซึ่งในเรื่องบุพเพสันนิวาสก็ได้พูดถึงตรงนี้ที่จอมพลกองนายพลเดฟาส ก็พักกองทหารอยู่ที่ป้อมบางกอกนี้นะคะ จนฟอลคอนจะต้องส่งจดหมายมาเพื่อเพื่อเชิญเชิญนายพลเดฟาส ไป เอ่อเอาทหารไปเพื่อ ยึดอยุธยาค่ะ ก็ ในส่วนนี้ก็คือ พอ พอในการเล่าในถัดไปมันก็จะกลายเป็น ยุคของกรุงธนบุรี ยุคของกรุงธนบุรีก็จะพูดถึงเรื่องการค้าขายซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ สมัยต่อมาก็จะเป็นรัตนโกสินทร์ ก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ วังเจ้านายนะคะก็คือของกรมหลวงอดิศรอุดมเดชนี่นะคะซึ่งท่านก็เป็นมหาดเล็กเอ่อเขาเรียกว่าทหารม้ามหาดเล็กประจำพระองค์นะคะ แล้วก็ในใน ก็คือเล่าตามตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ที่ที่ได้ขุดค้นพบขึ้นมานะคะอย่าง พวกเกือกม้าหรือว่าหอยมุกเปลือกหอยมุกต่างๆนะคะแล้วก็มีกระดูกวัวกระดูกสุนัข เอ่อเงินแล้วก็เครื่องแก้วเครื่องดินเผาต่างๆก็คือจะเล่าไล่มาตามไทม์ไลน์เลยค่ะก็เดี๋ยวลองรับชม คลิปนะคะซึ่งเป็นแอนิเมชัน ที่เป็นเรื่องราวของอมราวตีได้เลยค่ะ นี่นะคะก็ ก็จะเป็นการเริ่มเล่าเรื่องที่อมราวตีได้เดินทางข้ามผ่านทะเลทรายข้ามผ่านเวลามาจนถึงในยุคอยุธยานะคะ สมัยอยุธยาก็ ก็คือเขาก็ข้ามผ่านมาพร้อมกับ พ่อค้าชาวต่างชาตินะคะ เขาก็มาตั้งบ้านตั้งถิ่นฐาน อยู่แถบนี้นะคะอยู่ไม่ไม่ห่างจากวังของกรมหลวงอดิศรอุดมเดชนักนะคะซึ่งตอนนั้นยังยังยังไม่เป็นวังนะคะยังเป็นพื้นที่ธรรมดาอยู่ ก็ จะมีการ ค้าขายนะคะสำหรับในยุคสมัยนั้นแล้วก็ การสร้างป้อมบางกอกในช่วงนั้นซึ่งก็จะเล่าถึงพระพระยาวิเชยนด้วยนะคะ ในเรื่องราวของเรื่องสั้นของอมราวตีแล้วก็ในเรื่องราวของคลิป แอนิเมชันชุดนี้นะคะตัวรูปลักษณะของอมราวตีเนี่ยก็คือมีการเซตไว้ว่าให้เป็นทรงผมสวอนนะคะตลอดทุกยุคทุกสมัยเพื่อให้ เพื่อให้จดจำได้ว่าตัวนี้คืออมราวตีแล้วก็ยึดถือหลัก ยึดถือหลักตามขนบของการสร้างจิตรกรรมฝาผนังก็คือตัวเอกจะต้องเป็นตัวใหญ่ นะคะ แล้วก็จะตัวอมราวตีนี่เขาจะมีไฝอยู่ที่ใต้ตานะคะซึ่งก็เป็นหินอีกอย่างหนึ่งที่ที่รอมแพง แทรกไว้เพราะว่า ทาง รอมแพงเนี่ยจะเรียนเรียนอยู่ที่คณะโบราณคดีศิลปากรเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าผู้ใดที่มีไฝหรือปานอยู่ตรงที่นิ้วก็แสดงว่าเป็นชาววังเก่าก็จะมีหินตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นที่นิ้วของอมราวตีนี่ก็จะไม่ชัดเจน อันนี้ก็คือเป็นยุคสมัยรัตนโกสินทร์แล้วนะคะผู้หญิงที่เห็นอยู่นั่นก็เป็นลูกหลานของตองกีมากับพระยาวิเชยนซึ่งชื่อนางซับนะคะเป็น ภรรยาของโรเบิร์ตฮันเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นพ่อค้าที่เข้ามาในยุคสมัยนั้น ตัวอมราวตี ที่นอกจากที่จะ สร้างให้ มีจุดเด่นขึ้นมาแล้วก็จะมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับกระดูกวัวก็ตั้งชื่อวัวว่าว่าไอ้นวลนะคะในตอนแรกนี่คือชื่อไอ้แดงนะคะแต่ว่า ด้วย ถ้าเกิดทำทาสีแดงมันก็จะดูไม่เด่นเป็นสีขาวมันจะดูคลาสสิกกว่าก็เลย เป็นเหตุผลว่าต้องเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้นวล ก็จากกระดูกหมาก็เลยแต่งเรื่องราวว่าไอ้นวลเนี่ยมาช่วยลูกหลานของกรมหลวงอดิศรอุดมเดชทำให้ รอดพ้นจากหมาบ้าแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ในวังในรั้วในวังนะคะแล้วก็ได้การถูกชุบเลี้ยงอย่างดี ก็ค่ารับใช้ของในวังเนี่ยนะคะก็จะมาซื้อขายซื้อหาข้าวของในแถบนี้ อันนี้ก็จะเล่าในเรื่องของเรื่องราวที่กรมหลวงอดิศรอุดมเดชที่เป็นเจ้ากรมทหารม้านะคะแล้วก็ จากการที่พบเปลือกหอยมุกเนี่ยก็แล้วก็พบเห็นว่า บานประตูต่างๆในวัดแถบนี้เนี่ยจะเป็นบานประตูหอยมุกนะคะก็คือก็จะเล่าเรื่องราวควบคู่ไปกับไอ้นวลด้วยว่าไอ้นวลต้องรับบทหนัก ทีนี้ก็เปลี่ยนแปลงการเวลามาจนถึงในยุคสมัยรัชกาลที่หกนะคะ ก็ วังก็กลายเป็นกระทรวงเกษตรการนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงชื่อไปเป็นกระทรวงพาณิชย์นะคะ ตัวอมราวตีเองก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปตามยุคสมัยนั้นด้วยนะคะ อันนี้คือการขุดค้นที่ด้านหน้าของ Museum Siam นะคะคือการขุดค้นที่จะทำตอนแรกก็คือเป็นการขุดธรรมดาเพื่อที่จะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็บังเอิญว่าพบ วัตถุโบราณเป็นจำนวนมากนะคะ ตัวอมราวตีก็ได้มากลายเป็น ภัณฑารักษ์ นะคะก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้เด็กๆฟัง นี่ก็คือในส่วนของที่จัดนิทรรศการด้านล่างนะคะที่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะเป็น site museum อย่างหนึ่งนะคะ ที่ใส่ผมม้านี่ก็คือคนเขียนคนวาดเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ สรุปแล้วก็ เท่านี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามัน การที่เราสร้างอมราวตีแล้วก็ใส่เรื่องราวไปในใน site site museum ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ใต้ดินที่อยู่ในส่วนของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสนามชัยเนี่ยมัน เป็นการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ควบคู่ไปกับการพัฒนาของเมืองนะคะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นว่าอมราวตีเนี่ยอาจจะได้ไปบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในที่อื่นๆในตามทางทางของรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะอย่างเช่นสามยอดหรือว่าวัดมังกรหรือว่า หัวลำโพงนะคะเพราะว่าในแต่ละที่ก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญในทางด้านประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเหมาะสมที่จะเป็น site museum เหมาะสมที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ใต้ดินที่ มอบความรู้ให้กับเด็กๆแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดต่อไปนี้ได้ทำก็ก็คงน่าสนุกดีนะคะค่ะขอบคุณนะคะ